เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ ผมได้คุยกับน้องน้ำหอมไปแล้วนะครับถึงเรื่องประเภทของสแต็กว่าเขาแข่งขันกันแบบไหนเล่นกันอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวน้องน้ำหอมเนี่ยจะสอนลุงพันธ์ซึ่งไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะฮะกีฬาเรียงแก้วเนี่ยหรือสแต็กเนี่ยนะฮะว่าวิธีการเล่นแต่ละแบบเป็นยังไงนะฮะอ่ะ
ค่ะ
น้องน้ำหอมเดี๋ยวสอนลุงหน่อยเริ่มจาก
3 3 3
3 3 3 ในที่นี้หมายถึงว่า มี3กองนะแต่ละกองมีแก้ว3ใบนะฮะจะไม่ง่ายคือ3
ค่ะ ค่ะ
3 3วิธีการเล่น
สาม
น้องน้ำหอมโชว์ก่อนเดี๋ยวลุงพันธ์จะเล่นตาม
เริ่มเล่นจากกองขวาก่อนนะคะ
กองขวานะครับ ปึ๊บ ใช่ไหม
ค่ะ จะเล่นเป็นกระจกให้ผู้ชมดูค่ะผู้ชมก็จะเป็นมือขวา หยุดเวลาอันนี้คือประเภท3 3 3
นี่ดูผมบ้าง เรียนกับอาจารย์น้ำหอมมานะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
พร้อมไหมฮะพร้อมนะ
ค่ะก็เริ่มจากมือขวาค่ะ
มือขวาเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็มือซ้ายวางข้างบน
อ๋อขวาไปซ้ายตาม
ค่ะแล้วก็
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
วิธีการเก็บก็คือ
เก็บ มือขวาก่อนค่ะ
มือขวา
เป็นลักษณะของวงกลมค่ะแล้วก็อันนี้ก็มือขวามือซ้าย อันนี้ก็เป็นมือขวา ซ้าย ขวา ซ้าย
อ๋อแบบนี้เองครับไม่ยากไม่ยาก
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
นะฮะ
ลองจับเวลาไหมคะ
ดูอีก ลองจับเวลาเลยครับ รออีกรอบไหมฮะอีกรอบไหมครับอีกรอบไหมอีกรอบไหมเหมือนเดิมก็คือเริ่มที่
ได้อีกรอบอีกรอบ กอง
กองแรกก่อนนะฮะ
แรกก่อนค่ะ ก็มือขวา
ปั๊บ
ซ้าย ขวา
ปั๊บ
ซ้าย
ปั๊บ
ขวา ซ้ายแล้วก็เก็บที่กองแรกก่อน
กองแรกเหมือนเดิม
ขวา ค่ะ
โอ้สบายมากครับ นี่จับเวลานี่คือเครื่องจับเวลาเขาเรียกอะไรฮะมี
Timer ค่ะเรียกว่า timer
timer ถ้าเป็นโดเรมอนเรียกว่า time machine ซึ่งไม่เกี่ยวกันนี่ผมพูดไปอย่างนั้นเองนะฮะ timer ก็คือเป็นตัวจับเวลานะฮะ ก็คือกดปุ่มก่อนนะฮะ
กดปุ่มค่ะ
กดปุ่มเปิดเครื่อง
เปิดเครื่อง
ปั๊บก็จะขึ้นมา 0.00 ที่เห็นในจอนี่นะฮะ
แล้ว
จากนั้นเมื่อเราเริ่มเล่นให้เอามือเนี่ยสัมผัสไปที่
ค่ะสัมผัสที่
รูปมือนะฮะมีปุ๊บ และพอขึ้นสีเขียวปุ๊บ
สีเขียวก็เล่นเลย
เริ่มเล่น จะดูเวลานะครับ ดูหน้าตาก็บอกครับ7 วิถือว่าเป็นไงฮะการเริ่มต้นเล่นครั้งนี้
ก็ถือว่าสุดยอดค่ะ
แหมระดับโลกให้กำลังใจอย่างนี้ต้องดีแล้วฮะสุดยอดเลยนะฮะขอลองอีกครั้งหนึ่งเผื่อเวลาจะดีขึ้น
ได้ค่ะ
แต่เราเอามือวางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปึ๊บ ผมเริ่มมั่วแล้วนะฮะ ก็คงประมาณนี้แหละครับ <laughs> การเริ่มเล่นใหม่ เลข7ถือว่าโอเค
ค่ะ
นะฮะใช่ไหมฮะให้กำลังใจดีมากครับผมอ้าวนี่คือ ประเภทหรือแบบที่เรียกว่า3 3 3นะฮะกองละ3ใบต่อไปจะเป็น3 6 3อ่ะ
6 3 ค่ะ ก็ จะเป็น
ก็เพิ่มแก้วเข้ามานะฮะ
แก้วขึ้นมาเป็น 6ใบ
ในกองตรงกลางนี่
ค่ะ
นะฮะที่เห็นอย่างนี้นะครับก็คือว่า
แต่ 3
3ตรงกลาง 6
3 6 3
3 6 3นะครับวิธีการเล่นเหมือนกับ 3 3 3ไหมครับ
6 3ค่ะ วิธีการเล่น ค่ะเหมือนกันแต่ว่าจะสอนในเรื่องของการตั้งแก้ว6ใบค่ะกอง6ใบ ก็เริ่มจากมือขวา3ใบ
เอาใบนี้ไปไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้เดี๋ยวไว้เล่นประเภท3 6 3
อ่าฮะ
ค่ะก็จะเป็น ขวา3ใบซ้าย2ใบ
ขวา3ใบ
ใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะคะเกินใบหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ซ้าย2 ใบ
ซ้าย 2ใบนะฮะ
ค่ะแล้วก็จะเหลือแก้ว center 1ใบ
1ใบเป็นแก้ว center นะ
ค่ะก็วางขวา
ขวา
ซ้าย
ซ้าย
อ๋อปล่อยทีละแก้วค่ะ
ไม่ยากครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่ง่ายครับ ปึ๊บ
ค่ะ วางสลับกันเป็น ค่ะเป็นพีระมิดขึ้นมา
อ๋อก็คือเรียงจาก6ใบให้เป็นพีระมิดขึ้นมาโดยจะมีฐานล่าง3
ค่ะ
2 แล้วก็ 1รวมกันเป็น6ใบ
2 1 ค่ะ
นะฮะนี่คือการเริ่มต้นเรียงแล้วเวลาเก็บครับ
เวลาเก็บก็ เก็บแยกออกอย่างเงี้ยค่ะ
อีกทีนะครับอีกทีนะครับทำกันนะฮะ
อย่างเงี้ย ค่ะ
แหมมันง่ายคุณผู้ชมดูในทีวีบอกว่ายากมาเจออย่างเงี้ยง่ายง่ายเลยฮะ
แล้วก็รวมเข้าตรงกลาง
แล้วก็
รวมเป็น1กอง
โอ้โหนะฮะอีกสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือกอง6ใบ
นี่ ฝึกนะฮะคือ
ค่ะมือขวา3ใบ
ขวา3นะฮะ
ซ้าย2ใบ
ซ้าย 2 เหลือแก้วตรงกลาง1ใบ
ค่ะแล้วก็จะเหลือแก้ว1 ใบ ค่ะวางขวา
วางขวา วางซ้าย
ซ้าย ขวา
ขวา
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ค่ะ
แล้วเวลาเก็บก็คือ
เวลาเก็บก็เก็บแยกออกจากกัน
ปึ๊บ
แล้วก็รวมเข้าตรงกลาง ค่ะ
อ่ะนี่ดูน้องน้ำหอมโชว์ให้ดูนะฮะ
จะเป็นประเภท3 6 3
เดี๋ยวจะขอโชว์เมื่อกี้อันนี้รอบหนึ่งก่อนนะ6 ใบพร้อมนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ทันไหมฮะ กอกลับไปได้นะครับเป็นไหนกอให้พี่ดูหน่อย1 2 3นี่สโลให้ดูนะครับปั๊บตึ๊ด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 ไม่ยากเห็นไหมครับง่ายฮะ ทีนี้ต่อไปก็คือ
3 6 3ค่ะ
3 6 3เป็นยังไงนะฮะ
จะเป็น3 6 3
ก็คือกองแรก3 ตรงกลาง6แล้วก็
3 6 3ค่ะ
3นะครับอ่ะ
ค่ะ
วิธีการนะฮะเริ่มช้าๆก่อนนะ
เริ่มช้าๆก่อนก็
อันนี้ก็เหมือนขั้นตอนแรกที่เรา3 3 3นะ
เหมือนกันค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงกลาง ค่ะ
อ๋อคุณผู้ชมผมเริ่มเข้าใจแล้วแสดงว่าการเล่นประเภท3 3 3เนี่ยจะเป็นพื้นฐานหลัก
ค่ะ
ของการเล่นประเภททุกประเภทเพราะฉะนั้นแล้ว คุณผู้ชมหรือน้องๆที่สนใจเรื่องสแต็กเนี่ยเราก็ฝึกจากง่ายๆก่อนคือ3 ใบก่อน
สามใบค่ะ
นะพอจะฝึกจาก3ใบแรกก็เป็น3กองกองละ3 ใบ
สามใบ
จากนั้นพอเริ่มคล่องแล้วเราก็มาฝึก6ใบก่อน6ใบตรงกลางเหมือนที่น้องน้ำหอมสอนเรานะฮะพอเราคล่องใน6ใบตรงกลางแล้วทีนี้เล่น3 6 3 ก็จะง่าย
หกสาม ค่ะ
เพราะเป็นการเอาพื้นฐานของ3 3 3มารวมกับ6ก็เป็น3 6 3นะฮะทีนี้ ให้น้องน้ำหอมโชว์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ3 6 3นะครับ ดูนะฮะจับเวลาด้วยนะครับ3 วินาทีนะฮะ3 6 3นะซึ่งเร็วกว่าผมเรียง3 3 3อีกนะฮะ แต่อันนี้เป็นระดับโลกนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลุงลองบ้างนะฮะ6ใบ มี6ใบนะครับแล้วก็3แต่จริงๆปกติถ้าคนที่เล่นสแต็กคล่องๆเนี่ยเขาจะไม่มองว่าแก้วกี่ใบใช่ไหมเขาจะใช้การสัมผัสจากนิ้ว
ใช่ค่ะ สัมผัสจากนิ้วปลายนิ้วค่ะ
คุณผู้ชมนะนี่คือความ พิเศษของคนที่เล่นกีฬาประเภทนี้คือเขาสัมผัสแล้วก็จะรู้เลย
ต้อง ค่ะ
นะฮะ เริ่มจาก
เริ่มจาก กล่องแรกก่อน
ลองเล่นไปช้าๆก่อนนะฮะช้าๆก่อนก็คือกองแรกคือพื้นฐานจาก3
อ่า
3 3นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มาตรงกลาง
สามกับสองใบ วางสลับกัน ค่ะ
advance ครับผม advance แล้วก็
แล้วก็ เก็บ
เก็บเหมือนเดิมก็คือ
ค่ะ
อ๋อจับเวลา
จับเวลาค่ะ
ลองดูนะทุกครั้งเพื่อพอเราเล่นเสร็จเนี่ยความสนุกของกีฬาสแต็กคือจับเวลาว่าใครจะสามารถทำได้เร็วกันคือเป็นการฝึกว่าประสาทสัมผัสระหว่างมือสายตาระบบสั่งการของสมองเนี่ยสามารถที่จะ สั่งการให้เราสามารถทำได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่านะครับ ดูนะฮะเมื่อกี้มือระดับโลกได้ไป3วินะฮะดูมือสมัครเล่นนะฮะ เริ่มครับ โอ้โห เวลาดีมากเลยนะครับ10 วินาทีกว่าถือว่าดีไหมฮะ
ค่ะ ถือว่าดีค่ะสำหรับการเริ่มต้น
โอ้โห <laughs> น้องน้ำหอมนี่ <laughs> ให้กำลังใจสุดยอดเลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้
ค่ะ
นะอันนี้คือแบบ3 6 3 แล้วมีประเภทอื่นๆอีก
363 แบบ อีกแบบหนึ่งจะเป็นไซเคิล
cycle ซึ่งเดี๋ยวเราจะรู้ว่าแบบ cycle นั้นเป็นแบบไหนนะฮะเราจะได้เรียนรู้จากน้องๆ
ค่ะ
เหล่านี้ด้วยกันนะครับ เอาละครับเมื่อกี้ผมได้ฝึกจากคุณครูน้ำหอมแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวลองแข่งกับคุณครูหน่อยนี่นะฮะระดับโลกนะฮะกับสมัครเล่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะต่อไหมมีต่อให้ลุงสักหน่อยไหมสักกี่วิดี
หลับตาเล่นได้ไหมคะ
หลับหมายถึงให้ลุงหลับตาเล่นนะโอ้โหลืมตาอย่างนี้ไม่ถูกเลย อะไรนะฮะ
เดี๋ยวหลับตาเล่นให้
หลับตาเล่นโอ้โห มันจะอายเขานะหมายถึงผมมันจะอายเขานะ หลับตาเล่นก็ได้เหรอลูก
เล่นได้ค่ะอยู่ที่ประสาทสัมผัส
เหรอ
ค่ะ
แล้วให้ลุงลืมตาเล่น
ค่ะ
มันจะรังแกเด็กหรือเปล่านะแต่ก็เอาลองดูนะฮะนี่คือประเภทการแข่งขันนี่3 6 3นะฮะโดยน้องน้ำหอมจะหลับตา ข้างหนึ่งหรือสองข้างครับ
สองข้าง
สองข้าง
ข้างหนึ่งหลับไม่เป็น
แต่ผมขออนุญาตลืมตาสองข้างเหมือนกันนะฮะเพื่อไปการต่อนะครับพร้อมนะฮะ เริ่มครับไป ได้เหรอ
แล้ว
โอ้ไวมากเลยนะฮะ5 วิโหหลับตาเล่นนะครับผมนี่เรียบร้อยเลยอันนี้ไม่เรียบร้อยนะ
อันนี้ยังไม่เรียบร้อยค่ะ
อย่างนี้ต้องหยุดเล่น
อย่างนี้ถือว่าฟาวเพราะว่าหยุดเวลาไปแล้ว
ฟาวเลยแต่ถ้าเล่นต่อแล้วเวลาเยอะก็
ฟาวค่ะ ก็ถือว่าไม่ฟาวต้องแก้ไขตรงจุดที่พลาดไป
อ๋อ เอาละครับแน่วันนี้ขอบคุณมากๆซึ่งมาให้ ความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของกีฬาประเภทนี้นะครับกีฬาเรียงแก้วหรือว่าสแต็ก
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมซึ่ง เป็นกีฬาที่ผมเชื่อว่า กำลังที่นิยมน้องๆก็สามารถที่จะสนุกกันได้ดูแล้วไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ
บางทีคนที่เริ่มเล่นเนี่ยไปเห็นว่าพี่คนนี้ทำไมเล่นเก่งยังเล่นไวเขาคงทำไม่ได้จริงๆทุกคนกว่าจะเป็นแบบนี้ก็ต้องเริ่มการฝึกฝน
ฝึกฝนค่ะ
ให้น้องหอมบอกอะไรกับน้องๆที่จะฝึกเล่นหน่อยบางคนไปเห็นแล้ว ไม่กล้าเล่นเพราะว่ามันเร็ว
ค่ะ
มันไวมากให้กำลังใจน้องหน่อย
ค่ะก็ ทุกคนก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็กีฬานี้อาจจะท้าทายอาจจะเห็นแล้วกลัวแต่ว่าลองเข้ามาสัมผัสลองเข้ามาจับจะรู้ว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ลองเล่นแล้วมันจะท้าทายแล้วก็ทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็ขยันฝึกซ้อมเพราะว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
จะทำลายสถิติตัวเองเนี่ยค่ะ
นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่น้องน้ำหอมนะครับบอกกับพวกเรานะฮะเพราะฉะนั้นเด็กๆน้องๆเยาวชนนะฮะก็สามารถมาเล่นได้ไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดแล้วนะครับกีฬาเรียงแก้วหรือสแต็กนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องน้ำหอมมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ